ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หาดราไวย์ค่ะ มา แล้วก็กับ Pong กำลังคิดว่าอยากจะกินอาหารทะเลแบบอร่อยอร่อยเขาบอกว่าอาหารทะเลที่นี่สดมากเลยก็อร่อยมากเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปที่ร้านนี่ขอเดินชมวิวทะเลก่อนนะคะ นี่น้ำใสมากมีเด็กเล่นน้ำทะเลด้วยตรงนี้นะ นี่นะคะเราก็เข้ามาในซอยที่เป็นแบบว่าขายของสดแบบอาหารทะเลนะคะ ตรงตลาดราไวย์นะ แต่ยังไม่รู้เลยว่าเราจะไปเลือก จบที่ร้านไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าปะ อุ้ย น่ากินมาก
ไม่กล้าชอบสิ่งนี้
โอ้ กุ้งลายเสือ มันอยู่ในน้ำอ่ะ มันมองเห็นชัดไหมอ่ะ ไม่ชัดแน่เลยอ่ะ
ได้นะคะ
โอ้ย
ปูม้าปูไข่ก็มีนะคะ
โอ้ ตัวใหญ่มาก ขายยังไงอะคะ
อันนี้กิโล800
กิโลละ800อันนี้คือไซส์เดียวกันไหม
ไม่ค่ะไม่โน่นไซส์เดียวกัน
และอันนี้ล่ะ
อันนี้โลละ1,000ค่ะ
อันนี้โลละ1,000
อันนี้800
อ๋อ
ตายแล้วนี่เป็น
แต่แล้วนี่เป็น
ถ้าเป็นไอ้โน้นโล1,500ค่ะ
โอ้ โหกั้งตัวใหญ่มากอ่ะ น่ากินมากทุกอย่างเลย
ก็มีนะคะกุ้งมังกรไอ้นั้น3ตัว1,000ค่ะกุ้งเจ็ดสีตัวละ1,000อันนี้ปูม้าก็มีนะคะปูม้าไข่
กุ้งมังกร3ตัว1,000กุ้งเจ็ดสีตัวละ
ใช่ค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
อ๋อร้านทำอยู่ข้างหลัง น่ากินทุกอย่างคือสดๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน
สวัสดีครับถามได้ครับ
นี่คือแบบเป็นๆ สวยมาก ปูนั้นคือแบบว่ามันตัวแดงมากอ่ะ ตื่นตาตื่นใจเลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินร้านไหน ของเยอะแบบละลานตามากเลยอ่ะ
ทำอะไรไหมครับ ราคาก่อนได้พี่ซื้อไม่เป็นไรครับ ซื้อได้ครับ กุ้งมังกรก็มีครับหอยหวานอะไรก็มี
อุ้ย
ใกล้805คนไทยโล350 บาทนะครับโลนึง
<laughs> เอ๊ะ
18 ถึง 20 ตัวเลย
อืม อันนี้ราคาเท่าไหร่อะคะ
อันนี้ ปกติขายอยู่300อันนั้นขาย200 บาท
200ตัวละใช่ไหม
กิโลละ
กิโลละ <laughs> นึกว่าตัวละโลนึงมันมีกี่ตัวถ้าแบบนี้ประมาณ
200 พอ ไซส์ประมาณนี้แล้วก็ประมาณ6 ตัวครับ 5-6 ตัว
6 ตัวโอ้โห เอาแล้ว อันนี้ขายยังไง
หอยนางรมตัวละ60 บาทครับ
ตัวละ60 บาท น่ากินจัง
อันนี้แมงดาก็มีนะครับ
แมงดา
ตัวละ300 บาท
แมงดาคือยังไม่ตายยังกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่เลย
เป็นสดๆเลยจ้ะอันนี้ signature ภูเก็ตค่ะมาแล้วต้องทาน
signature ภูเก็ต เราไม่เคยกินเลยอ่ะ
อร่อยมากค่ะเนื้อจะหวาน หวานกว่าหอยหวานนี่อีกถ้าหอยหวานนี่คือมันจะหวานแล้วก็มันจะกรึบๆแต่ถ้าอันเนี้ยค่ะถ้าหวานมันก็จะกรึบแต่ว่ามันจะ
อ่ะ
soft ลงมานิดนึงใช่เนื้อมันหวานมากค่ะ
อ๋อ ค่ะ
signature ภูเก็ตเลย
โหดูมันสดมากแบบว่ามันยังออกจากไอตัวมันอะ
ใช่ค่ะ
ดิ้นอยู่เลยอะ
ฝั่งนี้จะเป็นของเป็นหมดเลยส่วนฝั่งนี้จะเป็นของสิ้นพระชนม์
โอ้ สิ้นพระชนแล้วด้วยอันนี้โลเท่าไหร่อะคะ
อันนี้250 บาทจ้ะ
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็ถ้าแบบสิ้นพระชนม์อันนู้นแบบเนาะอันนู้นคือเป็นเหมือนกันแต่ว่าลูกค้าเราจะมีสองกลุ่มคือกลุ่มที่ทานเป็นกับทานตายใช่อันนี้กิโลละ200
อ่า ค่ะ อืม ต้องให้แม่ค้าช่วยแล้วแหละถ้าอย่างนั้นน่ะอุ้ย
ใช่ค่ะได้เลยค่ะไม่มีปัญหา
เลือกไม่ถูกจ้ะ
ซื้ออย่างละนิดอย่างละหน่อยได้เลยจ้ะเราจะได้ทานหลายๆอย่างด้วย
อื ม
ซื้อแล้วก็ทำที่ร้านไหนก็ได้เลย
จ้ะ อ๋อค่ะเดี๋ยวนะ
คือร้านอาหารเขาจะรับทำอย่างเดียวเขาไม่มีซีฟู้ดให้แต่พวกผัดผักข้าวผัดนี่คือเขามีให้นะจ๊ะ
อืมค่ะ อ่าฮะ อันนี้คือ
ฝั่งนี้เผื่อฝั่งโน้นทำใจไม่ได้ เรามีให้หลายรูปแบบเลยจ้ะ
ฝั่งโน้นน่ะมันสวยก็จริงนะ มันดิ้นอยู่อย่างเงี้ย
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปได้นะเดี๋ยวพี่ยกให้ดู
ให้เขาจับเอ้ยพี่เขาจับก็ได้
เอาเลยค่ะถ่ายรูปได้เลยไม่ซื้อไม่เป็นไรเลยค่ะไม่จ้ามันจะผักเฉย
พี่ มันไม่ดีดหนูนะ มันจะกลัว <laughs> มันตัวใหญ่มากเลย อู้อู้ อู้
ๆจ้ะมันจะผัก
<laughs> ใหญ่มากอันนี้ขายยังไงอะคะตัวเนี้ย
แต่มันไม่กัด จ๋าถ้าเป็นเมื่อก่อนกิโลละ4,000นะคะ
อ่า
ไซส์ใหญ่นี้นะตอนนี้เหลือกิโลละ2,800
อืม อืม
แต่ถ้าแบบธรรมดาก็จะถูกลงมาหน่อย
ค่ะอ่าฮะ
ใช่ถ้าแบบนี้ก็กิโลละ1,000ค่ะตัวประมาณ200
อ่า
อันนี้เนื้อเหมือนกันเลยค่ะเนื้อเหมือนกันเลยแต่อันนี้ด้วยความที่ว่ามันเป็นที่นิยมแล้วก็หายากกว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าซาซิมิก็ต้องทานแบบเป็น
โอ้
ถ้าแบบย่างชีสย่างเนยกระเทียมก็เป็นแบบตายก็ได้
อ่าฮะอ่าฮะ
แบบตาย แบบตายตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆก็ตัวประมาณ200-300จ้ะ
ค่ะ อืมอันนั้นโลเท่าไหร่คะ
ถ้าอันนี้กิโลละ1,500ให้1,200ได้จ้ะ
1,500ให้1,200ได้ เลือกไม่ถูกเลย
ไปย่างไหม
<laughs> มันสดมากเลยอ่ะ มันเด้งกับกระเดวกระเดวเลยอ่ะ
นึ่งดีกว่าเนาะนึ่งก็เป็น
ครึ่งโลก็ได้ใช่ไหมหรือว่าต้องขายเป็นกิโล
ได้ค่ะ เอาจำนวนตัวก็ได้เราจะคิดตามน้ำหนัก
วิเอาอันเนี้ย
ก็ค่าทำก็
เอาอันนี้ด้วย
100
ทำไม่ถูก
เขาจะผัดน้ำพริกเผา
อันเนี้ยชั่งใจอยู่ กินอะไรดีอ่ะ ถ้า
เอากี่ตัวก็ได้นะคะ
เอา สี่ตัวเนี่ย มันจะประมาณเท่าไหร่
ผัดรวมกันได้จ้ะ
เอาแล้วคือแบบ
เอาตัวใหญ่ไปเลยไหม
เอาอันไหนอร่อย
เนื้อเหมือนกันถ้าแบบสดถ้าแบบเป็นนะเนื้อจะหวานเหมือนกัน
อันไหน <laughs>
เอาสี่ตัวถ้าเอาสี่ตัว
เราจะกินกันคนละสองตัว
ถ้าเอาสี่ตัว
ว้าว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 
สดแน่นอนจ้ะ
เห็นไหมว่ามันเป็นจริงจัง ตายยังตัวนี้ ยังดิ้นอยู่ยังดิ้นอยู่
กุ้งเดี๋ยวเลือกสวยๆให้นะคะ
สดจริง
ไซส์เดียวจ้ะ
อย่าเรียกว่าสด
ถ้ามันแบบเป็นๆเลยไม่ได้เรียกว่าสดนะคะ อันนี้
ลายนี้เหมือนกันค่ะ
โอ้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 
โอเคได้ค่ะ
คือมันดีดแบบแรงมากอะ
แรงค่ะบางทีปักคานิ้ว
อุ้ย อืม
อบเกลือหรือว่า
ไปแล้ว
วุ้นเส้นอะไรได้หมดเลยนะคะ นึ่งได้ นึ่งทำมาโอเคได้
ใช่ใช่อย่าไปพูดเยอะ
สองอย่าง105
เอาตัวสวยๆนะคะ เอาเหมือนสวยเหมือนแม่ค้า
ไม่ได้ถ้างั้นน่ะต้องสวยเหมือนลูกค้า
โอ้ย เอาก็ได้
ถ้าสวยเหมือนแม่ค้านี่สีเดี๋ยวจะเป็นแบบนี้
สวย สวยเหมือนเราสองคนได้ไหมอ่ะ
ได้ งั้นคนละครึ่ง
ใช
อัน่ นี้ราคาเราใช้คนละครึ่งได้
<laughs>
อันนี้ไม่สวยยังไงมาเปลี่ยนได้
เราได้ไปสองอย่างแล้วนะคะทุกคน
So give me a sign. Give me a sign. Oh, baby, just
เจมิก็ได้ อุ้ยมาใหม่มาใหม่ อุ้ย
อันนี้เป็นมังกรเขียว
หัวสวยมากเลยอ่ะ หัวสีชมพู อุ้ยน่ารัก
กี่ตัวดีหรือว่าแบบนี้ ถ้าแบบนี้จะแพงขึ้นมาหน่อยนะคะ
เท่าไหร่คะอันนั้น
กิโลละ1,500
1,500
ถ้าเป็นเมื่อก่อนอันนี้กิโลละ3,000
ค่ะ อ่าฮะ ไม่ต้องถาม Pong แล้วล่ะ อันนี้คือไม่สันทัดอันนั้นด้วยเพราะว่าชอบอันนั้น
เลือดมันกับน้ำสไปซ์ได้ หัวทำต้มยำได้
<laughs>
เนื้อก็ซาซิมิย่างชีสย่างเนยกระเทียมได้
อ่าฮะ อันนี้เป็นซาซิมิได้ตัวเล็กเธออยากกินไหม
ได้เอาดิ
เอาตัวเล็กตัวหนึ่งก็ได้
อันนี้เนาะ
ตัวเล็กอะ
อันนี้เนื้อหวานค่ะ เนื้อหวาน
ถ้าอร่อยค่อยมาเอาเพิ่ม
ได้ค่ะ อันนี้ย่างเนยก็อร่อย
ว่าเขาอยากกินซาซิมิไง เอ๋ยพี่อยู่ร้านอะไร
ร้านนาซีฟู้ดค่ะ
ร้านนาซีฟู้ดนะคะ เดี๋ยวเชิญชวนหน่อยไหมว่าแบบใครอยากจะมาแบบแวะมาร้านเราอะไรอย่างนี้ไหม
ได้เลยค่ะ ช่วงนี้อาหารทะเลไม่แพงนะคะ มาเที่ยวกันได้นะคะ อย่าคิดว่าแพงนะคะ เข้ามาดูเข้ามาชมได้เลย มาเที่ยวได้นะคะ อาหารทะเลทั้งสดแล้วก็ราคาถูกมีจริง ๆ ค่ะ
นี่ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมแวะมาหาคุณพี่เขานะคะไปเราไปกินกันเลยดีกว่า อืม ไปค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
หอยนางรม7ตัวเนาะ
ค่ะ
อันนี้225บวกกับ50 70
295 บาท
295 บาททานนี่ค่ะมัน
เดี๋ยวสั่งออเดอร์ข้างในก็ได้ค่ะพี่
ได้ค่ะได้ค่ะ
นั่งโต๊ะไหนดีคะโต๊ะนี้ไหม
โต๊ะที่มันเย็น <laughs> โต๊ะนี้นะ
โต๊ะนี้ไหมคะ
อ่ะฮะ ที่ต้องสั่งที่นี่ใช่ไหม
มังกรทำอะไรดีคะ
เอาอันนี้มันจะทำอะไรได้บ้างอยากทำซาชิมิด้วยแต่ว่าที่ร้านเขาบอกว่าหัวเอาไปต้มยำได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ่าฮะ ค่ะหอยนางรมก็เป็น
ไอ้ต้มยำน้ำข้นน้ำใสคะ
เอาน้ำอะไรดีเธอ น้ำข้นนะเก๋ข้นค่ะ เหมือน น่ากินมากเลยอ่ะทุกคนดู อันนี้หอยนางรมสดแต่ที่ว้าวมากนี่ กุ้งอบชีสคือแบบโอ้โห หอยนางรมนะคะ นี่นะคะตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ร้านซียิปซีนะคะเป็นร้านที่เขาทำอาหารให้เรานะคะนี่ เราจะมาเริ่มที่ตรงนี้นะคะกุ้งลายเสือของเรานี่ โอ้ย กุ้งลายเสืออบชีสนะเมนูนี้คือเมนูโปรดนะจ๊ะอุ้ยเห็นชีสแล้วแบบ เนื้อคือแบบ เนื้อคือแบบเด้งมากอ่ะหนึบมากอ่ะ บรรยายไม่ถูก <laughs> มันอร่อยมาก ชีสเขาให้มาเยอะอยู่นะแต่ที่สำคัญเลยคือแบบ เนื้อของกุ้งอ่ะ คือแบบมันเป็นกุ้งสดกุ้งเป็นไงทุกคนดูความเด้งเนี่ย เนื้อคือหวานอร่อยแบบกรุบๆอ่ะ อยากให้มากินด้วยกันมากเลยอ่ะ สุดยอดมากอร่อย น่ากินมาก เดี๋ยวนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดร้านนี้นะเขาบอกว่าเด็ดมากเมื่อกี้แอบชิมไปแล้วคำหนึ่งหูคือสุดยอดอ่ะ เราต้องจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะ
ผมอือตามเลย
สุดบอกเลยแนะนำร้านนี้นะคะ424นี่ขายของให้เขาไปอีกไม่มีสปอนเซอร์นะทุกคนบอกเพราะความชอบเพราะความอร่อยจริงๆน้ำจิ้มเด็ด สุดยอดแต่กุ้งนี่คือที่สุดอะคือหวานมาก นี่นะคะเราก็มาต่อกันที่ซาชิมินะคะอันนี้เป็นซาชิมิกุ้งมังกรนะอุ้ย คือแบบ เนื้อเด้งมากเลยอ่ะ กุ้งสดๆเมื่อกี้กุ้งเป็นๆตัวนั้นนะคะนี่ เราก็จะลองแล้วนะจ๊ะ จิ้มกับโชยุนะ เขามีโชยุมีวาซาบิให้นะที่ร้านแต่ว่าขอโชยุอย่างเดียวแล้วกัน กรึบมากอะกรึบแบบ แล้วหวานแล้วเด้งมาก ดีไม่เคยกินอะไรแบบ อย่างเงี้ยมาก่อนอะคือบอกเลยว่า เฮ้ยทำไมมันดีทุกอย่างเลยวะ <laughs> อร่อยมากจริง เนี่ยดูเดี๋ยวจะให้ดูนะทุกคน ดูความเนื้อใสเนี่ย คือมันสดอะแล้วเนื้อมันก็ใสอย่างเงี้ยใช่ป่ะ โหย ฟินมากอะ ข้างๆกันเนี่ย เป็นกุ้งลายเสือ กุ้งลายเสือตัวใหญ่มากจ้าดูอันนี้เราก็ทำมาเป็นซาชิมิเหมือนกันนะแต่ กินยังไงดีอ่ะ อะไรนะเราต้องเอาแบบวาซาบิแปะมันก่อนนะ ที่นี่แรงไหมอ่ะ ต้องถามว่ากินเข้าไปแล้วจะแบบว่ามีเอฟเฟกต์ไหม ใช้มือดีกว่านะกินอะไรอย่างนี้ต้องใช้มือมันจะอร่อยนะ จิ้มโชยุ เขาให้มาเยอะแบบไม่ห่วงเลยนะดู กดไม่ได้ คือที่ขำไม่ใช่อะไรนะคือมันสดไงแล้วแบบเนื้อมันเหนียวมันเด้งอ่ะแล้วฟันข้างหน้าของ Rika มันกัดยากไงต้องใช้แบบฟันข้างๆอย่างเงี้ย อร่อยหวานมาก
คน หอย ดูความสด อือหือ อือหือ เนื้อมันเด้งมากเลย น้ำจิ้มเขาอร่อยจริงนะเนี่ย
ใช่น้ำจิ้มเขาอร่อยมาก
เนื้ออร่อยมากสดมากแล้วแบบมันไม่ยุ่ยเลยอะมันแข็งมันเด้งต้องลองครับต้องลอง
อ่าฮะ ใช่ ให้พวกเอานี้ไปกินต่อหอยนางรม
กินอะไรกินอะไรดี ไม่ให้ผมกินหอย
ให้ กินหอยบางมือหักไม่ใช่
อะไรนะหอยอะไร นี่เขามีอะไรนะ มีพวก เขาเรียกอะไรเครื่องเคียง
ใช่เครื่องเคียงเดี๋ยวให้ดู
มีพริกเผามีอะไรพวกนี้เต็มเลย ผมชอบพริกเผาผมใส่พริกเผาเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวมะนาวสักนิดนึง เยอะนิดไหมเนี่ย นี่ ประมาณนี้ก็ได้กระเทียมเดี๋ยวกินตามทีหลังดู ใส่เลยก็ได้มั้ย
ความตั้งใจกินมาก
แน่นอน กินยังไงอ่ะ ส้มไม่ได้
เทเข้าปากเลยเทเข้าปากเลย
อืม
ดีไหม
นี่ค่ะ
หอยหวานไหมสดไหม
หวานสด
มานะคะเมื่อกี้ Pong กินหอยไปแล้วใช่ป่ะแล้วก็จะกินหอยเหมือนกัน เขาทำยังไงอ่ะ เขาทำยังไงอ่ะ เขาให้อันเนี้ยคือที่แกะหอยอ่ะแต่เขาทำอ๋อ <laughs> ทำได้ด้วยอ่ะ มันบีบตูดมัน อุ้ยนี่ หอยเนี่ยที่สั่งไปคือแบบว่าแบบมีเลือดอยู่เลยนะเพราะว่าเราแบบว่าอยากซดน้ำหอยไงอยากรู้ถึงความอร่อยความหวานมันว่าจะอร่อยมากแค่ไหนนะคะแต่ก่อนอื่นเราต้อง แกะมันออกมาจากเปลือกให้ได้ก่อนนี่ได้แล้ว ใหญ่มาก ราดน้ำจิ้มลงไปนะทุกคน น้ำจิ้มที่นี่คือเด็ดเราต้องราดอย่างนี้ เสร็จแล้วนะสวอปเลย น้ำจิ้มเด็ดพอสูบซวบเข้าไปแต่แบบ ปี๊ดขึ้นมาเลยอ่ะ เนื้อหอยคือสดคือเด้งมาก นี่นะคะคือหัวมังกรต้มยำเมื่อกี้คือเราเอาไปถ่ายรูปเสร็จใช่ป่ะเขาก็ให้เขาไปทำต้มยำต่อ ได้ถ้วยใหญ่มากเลยนะเนี่ย ดูดิ มันอ๋อมันไม่ใช่แค่กุ้งไอหัวกุ้งมังกรมีหัวกุ้งลายเสือด้วยเครื่องต้มยำคือแบบเยอะมากอ่ะบอกเลย รับรองว่าแค่เห็นก็แบบซีดซาร์ดมากแล้วอ่ะทุกคนดู ความเครื่องนะคะ สุดมากแล้วก็จะซดน้ำนะคะซวบเข้าไปเลยนะทุกคน โอ๊ย รสชาติต้มยำเขาแบบ ดีนะแบบในใจคิดไว้เผ็ดแน่นอนเผ็ดแน่นอน ไม่ได้เผ็ดมากอย่างที่คิดกินได้ซดได้ เขาจัดจ้านมาก ที่ภูเก็ตครั้งนี้นะคือบอกเลยว่ากินจนตัวแตกมากเลยกลับไปค่อยลดนะ ทุกคนจะบอกเอ๊ะเห็นพูดอย่างนี้หลายครั้งแล้วปะ ก็ลดจริงๆนะ วันที่ไม่เห็นกินอะไรอ่ะคือวันที่ลด <laughs> แต่เห็นกินบ่อยมาก นี่นะคะอยากเชิญชวนทุกคนนะคะที่ยังไม่เคยมาหรือเคยมานานแล้วอยากมาอีกก็มาได้นะที่นี่คือแบบว่าของสดของถูกราคาเขาแบบว่าลดราคาลงกว่าเดิมเยอะ จากที่แบบว่าเมื่อก่อนนะเคยเห็นนะแอบดูคนอื่นมาไม่เคยมาเพราะนี่เคยมาครั้งแรกไง อร่อย
มาภูเก็ตครั้งนี้รู้สึกคุ้มเลยไหมครับ
อือฮึ ใช่มาภูเก็ตครั้งนี้
ไม่เคยมาเลย
มาภูเก็ตครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะรู้สึกแบบว่ารู้สึกดีอะรู้สึกคุ้มมากเลยอะ ขอบคุณค่ะ แล้วอะฮะหมดแล้วค่ะ <chuckles> เห็นไหมพนักงานน่ารักเห็นไหม เอาไม่เป็นไรค่ะพอแล้วค่ะ <chuckles> คนที่นี่เขาน่ารักนี่เขาจะถามตลอดว่าเราเอาอะไรเพิ่มไหมทำอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งของก็ยังเต็มโต๊ะอยู่เลยนะกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเยอะอยู่เมื่อกี้ก็ถามเอากระเทียมอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยดูดิ มีความใส่ใจ หอยนางรมของโปรดนะจ๊ะ บีบมะนาว แล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด นะ น่ากินมากอะไรทางนู้นจะขอข้าวเปล่า แน่ไหนบอกว่าช่วงนี้จะบอกว่างดข้าวอะไรอย่างงี้งดแป้ง มาเรามาต่อที่หอยนางรมเรายังไม่จบ สุดท้ายนะคะเราใส่ทุกอย่างแล้วเราก็ต้องใส่ปากค่ะ สดมาก หวานอร่อย อุ้ยนี่นะคะกำลังจะกินขาของอะไรนะไม่ใช่อะไรนะ กุ้งมังกร <laughs> กินเยอะจนเพี้ยนแล้วเนี่ยเห็นไหมสงสัยเมาอาหารทะเลป่ะนี่กุ้งมังกรน่ะมันกินได้ทุกส่วนจริงๆค่ะมันก็กินได้นี่ค่ะมันจะมีอย่างนี้เหมือนปูอัดเลย บอกเลยว่าอร่อยมาก เด้งมากเลยอะ สุดๆนี่นะคะเดี๋ยวเรากินเสร็จเราก็จะไปแล้วก็ ฝากไว้นะคะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะมากระตุ้นเศรษฐกิจด้วยกันนะคะนี่เห็นไหมดูพูดเป็นการเป็นงานมากเลยแต่นะคะสุดท้ายแล้วถ้าใครชอบคลิปของ Rika กับโป้งนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะแล้วก็มาดูกันว่าครั้งหน้าเราจะไปกินกันที่ไหนต่อค่ะวันนี้ขอตัวกินให้หมดก่อนนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย